สวัสดีค่ะนะคะผู้ชมนะคะแอดมินเอื้อยเขียวพารวยนะคะวันนี้ก็มาตามแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะของเซียนใบ้งวดที่ผ่านมาเลขเซียนบ่เขานะคะเขาตะเลขเด่นเพิ่นให้เด่น7ร่อง6นะคะเขา เลขร่องงวดนี้เซียนให้แนวทางมานะคะเฮากลับมาเบิ่งกันต่องวดนะคะว่า เซียนใบ้นะคะเพิ่นจะให้เลขเด่น บนล่างชุด4ตัวนะคะเราก็ไปดูกันนะคะ ค่ะเราก็มาต่อกันนะคะผู้ชมเนาะงวดที่ผ่านมานะคะเซียนใบเขาแต่เด่น6นะคะผู้ชมเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกเซียนนะคะ งวดนี้เซียนมันให้เด่น2รอง7นะคะคุณผู้ชม เบิ่งเป็นแนวทางไปก่อนเนาะเพราะว่าเลขเซียนช่วงนี้นะคะ ก็มีเข้ามีหลุดนะคะคุณผู้ชม เด่นก่อนนะคะ งวดนี้เซียนให้เด่น2นะคะรอง ให้แนวทางเด่น2รอง7นะคะ ก็26นะคะ26และ24ตัวเลขในตารางนะคะคุณผู้ชมก็ บางครั้งเซียนก็ จับไม่หมดทุกตัวนะคะ เด่น2รอง7นะคะ งวดนี้นะคะ งวดวันที่8ตรงกับวันพุธนะคะ ซาเอา74และ79นะคะ 2ตัว เดี๋ยวจะทบทวนตัวเลขอีกที่หนึ่งเนาะนะคะ ส่วนตัวที่เด่นๆก็จะเป็นตัวที่เซียน ตีตารางให้นะคะ27 29และ23นะคะ ชุด4ตัวก่อนเนาะชุด4ตัว 23 94และ94นะคะ22นะคะ ล่างนะคะชุดล่าง37และ43นี่นะคะของเซียนใบ้ เดี๋ยวก็จะ ตีตารางให้ตัวเด่นๆเน้นๆนะคะก็มี22นะคะ ชุด4ตัวนะคะ2394 29 74นะคะแล้วก็24ชุด3ตัวนะคะ379 379นะคะ เซียนขีดถูกขีดถูกนะคะตัวที่ขีดถูกคือตัวเด่นๆเน้นๆ4เก่านะคะ นี่นะคะผู้ชมจะทบทวนตัวเลขของเซียนใบ้นะคะ เด่น2รอง7นะคะ ก็มี2 6 2 4นะคะเลขที่ตารางมี2มี7มี9มี3และ4รอง74และ79นะคะชุด3ตัวนะคะ379 374 324 2ตัวบน2 7 2 9 2 3นะคะ ชุด4ตัว2 2 2 3 9 4นะคะล่าง37และ43นะคะอันนี้ก็เป็นของ เซียนใบ้นะคะชื่นชอบก็ตามนะคะไม่ชอบเราก็ผ่านนะคะผู้ชมเนาะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะก่อนจะลงทุนนะคะก็จะมีความเสี่ยงสูงให้ท่านผู้ชมพิจารณาคัดกรองนะคะทำการบ้านของแต่ละเซียนเบิ่งให้ดีๆสักก่อนเด้อนะคะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะนะคะ นี่เซียนใบ้นะคะ